สอนวิธีการทำกิ๊บติดผมรูปต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เป็นทรงสูงค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีกระดาษ มีกิ๊บนะคะ แล้วก็ปืนกาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำเป็นกรวยกระดาษของเรานะคะ เป็นฐานนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำกิ๊บนะคะนี่นะคะ เราก็จะม้วนนะคะ กระดาษให้เป็นรูปกรวยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เป็นการขึ้นรูป เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ตัดนะคะ วันนี้นะคะ กรวยที่เราทำนี่นะคะ จะมีขนาดความยาวนะคะ ห้าเซนติเมตรนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ให้ทรงสูงขึ้นไปหน่อยนะคะ ก็เพิ่มความยาวได้ตามต้องการเลยค่ะ นี่นะคะ ห้าเซนติเมตรนะคะ ยาว ห้า เซนนะคะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ที่เราทำในวันนี้นะคะ ประมาณ สอง เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาตัดลวดกำมะหยี่นะคะ วันนี้ใช้ความยาวของลวดกำมะหยี่ หก เซนติเมตรนะคะ จะใช้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง เส้นค่ะ
หรือใครอยากทำหลายๆสีนะคะ ก็ตัดไปทำไปก็ได้นะคะ เมื่อได้ลวดกำมะหยี่นะคะ ที่ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ มาพับครึ่งแบบนี้นะคะ จะม้วนปลายนะคะ ให้มันได้ทรงแบบนี้นะคะ ทำไปหมดเลยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาขึ้นรูปต้นคริสต์มาสนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำไปนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปต้นไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นรูปต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ นี่นะคะ ทากาวลงไปแล้วก็เอาลวดนะคะ ที่เราทำเอาไว้นะคะ ก็มาแปะแบบนี้ค่ะ แปะไปเรื่อยๆนะคะ เราจะให้ด้านล่างนะคะ เสมอกันนะคะ ส่วนด้านบนนะ มันจะสั้นจะยาวยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เสมอกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทีละชั้นค่ะ ชั้นแรกนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นชั้นที่สองได้เลยค่ะ ชั้นที่สองเนี่ย เราก็จะวางนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเราให้มันสลับกันนะคะ กับชั้นแรกนะคะ ทำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ ชั้นสุดท้ายก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ทิ้งให้กาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็เอามาดัดนะคะ ให้ได้แบบสวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ดัดขึ้นนิดนึงนะคะ ชอบแบบไหนก็ดัดแบบนั้นได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ต้นคริสต์มาสของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำฐานนะคะ เพื่อจะเอาไว้ติดกิ๊บนะคะ เราจะม้วนลวดนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ สองเซนนะคะ หรือ สองเซนครึ่งนะคะ หรือทำไปนะคะ แล้วก็วัดดูนะคะ ว่าให้มันพอดีกับด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ วัดแบบนี้ค่ะ ถ้าได้พอดีแล้วนะคะ ก็ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทากาวนะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ติดให้แน่นนะคะ เมื่อกาวแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็เอาไปประกอบได้เลยค่ะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้ก็ทากาวนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็เอาส่วนฐานนะคะ วางลงไปแค่นี้นะคะ รอกาวเซ็ตตัวให้แห้งนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นรูปดาวนะคะ ติดด้านบนนะคะ ต้นคริสต์มาสของเราค่ะ สีก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ โอเค เราก็จะพับลวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงออกนะ ทำให้เป็นรูปดาวนะคะ หรือใครอยากเป็นรูปโบนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ นี่ค่ะ วันนี้จะทำเป็นรูปดาวแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ปืนกาวนะคะ ทากาวลงไป แล้วก็เอามาแปะไว้ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะใช้ลวดกำมะหยี่อีกสีหนึ่งนะคะ ม้วนให้เป็นวงกลมเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแปะนะคะ ตรงกลางนะคะของดาวของเราแบบนี้ค่ะ หรือใครจะไม่แปะก็ได้ หรือจะเป็นเอาลูกปัดมาแปะก็ได้นะคะ ตกแต่งตามชอบค่ะว่าอยากได้แบบไหน ขั้นตอนต่อไปก็ตกแต่งได้เลยค่ะ การตกแต่งก็ตกแต่งตามวัสดุอุปกรณ์นะคะของเราว่าจะมีแบบไหนนะคะ อันนี้เราจะแปะเป็นลูกปัดนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการติดกิ๊บค่ะ ก็ใช้ปืนกาวนะคะ เอากาวนะลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็แปะไปได้เลยนะคะ แปะด้านล่างแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่รอกาวเซ็ตตัวนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ๊บติดผมของเราค่ะ ความยาวของกิ๊บติดผมของเรานะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะยาวขึ้นไปที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะทำกิ๊บติดผมนะคะ แบบต้นคริสต์มาสแบบนี้ก็สามารถจะเอาไปทำตามกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ